พี่จอม ดูแล้วใครเล่นเดี๋ยวถามพี่จอมแล้วถามกุ๊กกิ๊กต่อ
เห็นด้วยกับคุณกุย
แม็กลิสเตอร์
เด่นมากกว่านี้ผมให้9คะแนนเต็ม10
แม็ค อัลลิสเตอร์ใช่ไหมพี่
อืม
แม็ค อัลลิสเตอร์ในขณะที่ซาร่าเนี่ย ผมมองว่าเด่นนะเพียงแต่ว่าแค่เสียแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองแต่สุดท้ายก็
วันนี้ยัง
อืม
ยัง
ไม่เนี้ยสุดท้ายทำได้ประตูชัย
ทำได้อะใช่ไหม คือพูดง่ายๆว่าจังหวะสุดท้ายไม่ดีแต่ทำไมเขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดมีส่วนร่วมกับเกมรุกตลอด
ใช่
อืม
เวลา
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะฮะ
อืม
กิ๊กอ่ะกิ๊กชอบใครวันนี้ใครเล่น
คือถ้าพูดถึงว่าใครเล่นดีก็ต้องแม็ค
อ่า
อัลลิสเตอร์แล้ว
เออ
อืม
ก็มาเจอทีมเก่าด้วยเนาะเออนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงความชอบอะชอบแบรดลีย์
เจอทีมเก่าด้วยใช่
อืมอืมอืมวันนี้
มันแบลลี่มันก็เล่นมันจริง
ใส่สุด
เล่นดี
มันได้ใจ
ใส่สุด
อืมอืม
เล่นแบบนี้มันได้ใจ
โอ้สะใจอะเล่นสะใจ
อืม
สะใจไหนใครให้ใครเป็น
อืม
man of the match กันบ้างนะฮะ
อืมลองดู
ลุ้น 4แชมป์ค่าลุงกุย4แชมป์อะไรนะครับไปแล้วหนึ่ง หายไปแล้วหนึ่ง
ขยี้เหรอขยี้เหรอ
นะฮะ ขยี้หรือเปล่านะครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ ตากล้องช่วยจับน้องกุ๊กกิ๊กคนเดียวครับอีก2คนฟังเสียงเอา
อืม อืม
เดี๋ยวกันนะเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์หนึ่ง
อุ้ยจัดให้ตามคำขอด้วยอะ
ลืมไปเลย ถามผมว่าถามดีด้วย ลืมไปนะครับ
จ๋าอืม
ส่วนใหญ่ให้แม็กก้าคุณกุย
แม็กก้าใช่ไหม
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะให้แม็กก้า
ผมว่าเด่นจริงแม็กลิสเตอร์เด่นจริง
คือพอมันเด่นแล้วมันเห็นกันทุกคนไงคุณกุยมันชัดเจนไงพูดง่าย
ใช่มันเห็นชัดมาก
ช่วยเกมได้ดีมากเลย
คือแบลลี่เนี่ยเขาเล่นมันแต่ว่าก็ยังมี
ๆครับ
มีหลุดหลุดบ้างอืม
หลุดบ้างเหมือนกันแต่ว่าเล่นมันอันนี้ยอมรับคือเล่น
อืม
ครับ
ได้ใจอยู่แล้วแต่แม็ค
อืม
อัลลิสเตอร์บอลคุณภาพจริงวันนี้
เนาะ
อืม
บอลให้จังหวะให้
วางบอลดีให้จังหวะแบบแม่นเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้มีส่วนช่วยให้ได้ประตู
นะครับ